ฮัลโหลผ้าห่มสมพ่อพี่น้อง ก่อนนอนนางทรงวนหน้าวนหลังวนหน้าวนหลัง ตื่นมา นางคลอดแหมพี่น้องได้หาตัวเบิ่งเบิ่งเบิ่งนั่นเลือดยังสดๆอยู่เลย ไปไหนจะไปไหน อ่ะออกมาออกมา จะไปไหนนางห่วงลูกพี่น้อง เอาน้องมาใส่นี่ไหมใส่ตรงนี้ไหมใส่ไหมเอาไหมเอาลูกใส่ไหมเบิ่งลูกก็พยายามจ้องดูดนมแม่กับนมยังบ่มาไหนดูสิได้กี่ตัวนับเมื่อกี้ได้ห้าตัว <coughs> เออเอาเออเออนางอยากอยู่นี่พี่น้องอ่ะนอนลงนี่ไงเอาห่วงลูกเอาทั้งอยากมาทั้งบ่อยากมาไม่ทำเดี๋ยวลูกจะทับลูกด้วยน่ะผ้าห่มไม่ต้องมาเบิ่งหน้าเลยเดี๋ยวจะทับลูกนะห้าตัวน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้านางเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ข้าวปั้นข้าวปั้นน้องมาแล้วดูหน่อยนะนางหวง <laughs> ตัวที่หนึ่งพี่น้องสามสีดำน้ำตาลขาวใส่นี้ได้ไหมหวงหวงหวงเอาไม่เอาไปน้ำตาลป้าตัวนี้ยังแดงๆอยู่พี่น้องเบิ่งขานางเดี๋ยวจะไปเอาผ้าใหม่มาให้เออบ่ห้องดังบานนั่นดอกอูอยู่ว่าแข็งแรงน้ำตาลอันนี้ก็น้ำตาลน้ำอันนั้นน้ำตาลล้วนอันนี้น้ำตาลขาวเบิ่งตีนนะฮะนะฮะบ่กี่ชั่วโมงได้นี่คราบเลือดยังอยู่อยู่เลยแต่บ่เห็นโรคเด้อผู้ใดถามหาโรคก็บ่ต้องถามเพราะไม่เห็นนี่น้ำตาลขาวอีกตัวได้สองตัวน้ำตาลล้วนหนึ่งเป็นเออสีโอ้ยขอดูตัวนี้หน่อยขอตัวดูแบ็คพิงค์หน่อยว้าวเราไม่รู้หรอกว่าเบิ่งเป็นไม่ยิ่งผู้ชายค่อนค่อยเบิ่งออกเลยผ้าห่มคุณแม่ลูกห้าท้องสองเลี้ยงกันไปละพี่น้อง <laughs> เอาไปกินนมแม่กินนมแม่จินจินตัวนี้แหละตัวนี้แหละเป็นตะขาสามสีนี่ตะขาตะขานี่ตาอูจ๋าว่าตาอูอ่ะตัวเป็นไม่รู้อ่ะตัวหญิงตัวผู้ตัวชายตัวหญิงเราให้นั่งนอนกันจะพักเดี๋ยวเที่ยงเที่ยงเดี๋ยวมาดูกันใหม่หลังผ่านไปสักหกชั่วโมงนั่งสิเป็นยังไงเอ้ยโอ้ยดูหน้าตาดูหน้าตาคนไม่ได้นอนโอ้ยโอ้ยจือบอนั่นละก็เดืออย่างนี้ล่ะการมีลูกนะเดี๋ยวค่อยเอามาเดี๋ยวจะเอาผ้ามาเปลี่ยนให้นะกองพี่น้องกองกองไว้กองไว้นี่เดี๋ยวจะเอามาเปลี่ยนนะอันนี้เขาอีจี้บักโอมเกาของหมาพี่น้อง วาย ยัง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  เดี๋ยวมาดูกันใหม่จ้า ได้เสื้อเก่าพี่ไอคอนแล้วค่ะเป็นเสื้อเก่าพี่ไอคอนสมัยนางเป็นเด็กน้อย สมัยนี้ เบิ่งซื้อเสื้อให้ลูกใส่ เลิฟมอมเหมือนเด้บ่ธรรมดาเด้นี่ก็เสียให้อีผ้าห่มต่อ เอาไปให้น้องผ้าห่มกันเถอะ คอนเอา เอาให้ผ้าห่ม มันมานั่งเฝ้าแมวพี่น้องตั้งแต่เช้าเอาเอาผ้าที่มันเปื้อนเลือดน้ำคร่ำทั้งหมดออกไปทิ้ง แล้วเอาผ้าผืนใหม่ใส่ลงไป ผ้าห่ม พี่ไอคอนเปลี่ยนผ้าให้ เอาเอามันไปขี่กันทำไมเหรอ
มันชอบมันชอบอุ่น
มันวางดีๆเอามันไปต้มไหมล่ะแม่จะตั้งน้ำให้เอาไหมล่ะ ชอบอุ่นๆหรือตั้งกระทะทอด แต่แซ่บด้วยเนาะพี่น้อง เออมา
พวกแกพูดอะไรกันอะ
เอามาเปลี่ยนผ้าให้ไหมพี่ไอคอนจะเปลี่ยนผ้าไหมให้อ่ะเอา เอาผ้าตกกระปุกนะไป เอาคราบเลือดออกด้วยลูก นี่หาตัว เด็กน้อยเพิ่งคลอดตาก็ยังบ่ลืม อ่าร้องใหญ่เลย ร้องใหญ่เลย
มีแต่ตัวซุ่มๆน่ารัก อันนี้ น่ารักอยู่ คนเดียว
นะคือกันหมดจังได๋ที่จำได้
แม่นำเข้าไป
ปั้นปั้นปั้นมาดูน้อง อันนี้ผ้าห่มนี่ครอบครัวของผ้าห่มอันนี้ท้องแรกพี่น้องเขาปั้นจากพี่น้องสี่ตัว น้องมาดูน้อง เขาปั้นดูน้องมึงสายลุกยังบ่ออกเลยพี่น้องนี่เห็นว่าสายสะดือยาวๆเนี่ย ปั้นปั้นดูน้องนางเครียดนางอยากดูดนมแม่นาง น้อง น้องโอ้ย <laughs> อยู่นี่แหละผ้าห่ม ผ้าห่มนางก็สิเมื่อยเอ้าอย่าบอกเด้อสิไม่แย่เอ้า คาบลูกไปพี่น้องก็จะเอาไปคืนอยู่แต่เอาไปทำความสะอาดคอกเฉยๆเอา เอาคาบไป ปั้นไปเบิ่งมันแม่นคอน เอาจะไปคาบน้องเดี๋ยวมึงเอาไปส่งนางก่อนนางจะมาคาบ โอ้ยเนาะ เอามาคาบเอานี่
ๆอืมอืมจับออกไปเลย
มาคาบเอา ค่อนมาเอาน้องเจ้าไปให้แม่มันน่ะ สุดทาง เอา อย่าแกล้งมัน อุ้ยน้องคอนน่ะ ดูเกิดอุบัติเหตุพี่น้อง ไอคอน เปลี่ยนผ้าให้ไหมมันคราบเลือดเดี๋ยวมดแดงได้กิน มดแดงจะมากัดเธอ กับลูกๆของเธอ ไปหาข้าวปั้นดีกว่าเด็กหัวเน่า ปั้นขอสัมภาษณ์หน่อย คุณเป็นพี่คนแล้วคุณรู้สึกยังไงคะ ฮะ ปั้น นางเขียดนางซึมเศร้าเลย แม่สนใจแต่น้อง ไม่สนใจกูเลย เป็นไงล่ะปั้น เชื่อ เชื่อเหรอปั้น ปกตินางสิดีดเด้เนาะพี่น้อง มันสิโดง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 วันนี้ วันนี้หมาหัวเน่า เออแมวหัวเน่า แกเป็นแมวหัวเน่าแล้วปั้น ไหนดูหน้าสิ ปั้น เป็นไง เป็นไงคะ เศร้าเลยเธอ เป็นพี่โดยไม่รู้ตัว เมื่อคืน เมื่อวานยังเป็นลูกคนเดียวอยู่เลย เป็นลูกแมวตัวเดียว วันนี้แม่มีน้องเพิ่มอีกห้า เหมือนได้ยินเสียงหมาพี่น้อง แต่ว่าลีตนกับลีตนอยู่เด้ แต่ธรรมดาละ พี่ไอคอนก็อยากมีน้องเพิ่มเด้ ปั้น ปั้นดูนี่ ปั้นดูนี่ ก็ยังเล่นอยู่พี่น้อง ก็เป็นแมวเด็กน้อยนี่แหละ ป่า <laughs> เสียงอะไร สนใจสิ่งรอบข้างทุกสิ่งอย่างไป แอบมาดู ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งนางก็จะนั่งให้นมลูก นมมันบ่มาเนาะ ยังบ่มาก็ต้องรอก่อนนะผ้าห่ม อืม ลูกขี้ดื้อ เล่นหมดทุกอย่างเป็นสิ่งทุกอย่าง เมื่อกี้เพิ่งเล่นไม้แขวนเสื้อไปเด้พี่น้อง ตากเสื้ออยู่มันเอาไปกัดไปเล่น นี่แหละ นี่แหละคือข้าวปั้น ของแท้ เล่นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ดื้อ เป็นแมวดื้อ แมวไอคอนก็คือไอคอนเลย ตีเลย ตีเลยดื้อ มันเจ็บฟัน เอ้า แม่หนูน้อยทั้งห้าทิ้งเจ้าไปไหนกัน ไปไหนอ่ะ ผ้าห่มทิ้งลูกไปไหนอ่ะ สงสัยผ้าห่มทิ้งลูกไปเที่ยวเล่นแล้ว เห็นแต่หัว อ่า เด็กๆ เด็กๆ
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never